เราไม่ได้อยากได้ใหญ่เกินไปเราอยากได้ที่แบบ พอดีตัวใส่แล้วแบบใส่เสื้อผ้าแล้วดูโอเคอะไรอย่างเงี้ยคิดว่า happy ขึ้นนะคะเพราะรู้สึกว่าจะใส่อะไรก็ได้ตามใจเราและเราเหมือนแบบผู้หญิงปกติที่แบบมีหน้าอกในขนาดปกติใส่พอดีตัวไม่ใหญ่จนแบบไม่ใหญ่จนเกินไปมันพอดีตัวเหมือนแบบมันมากับเราตั้งแต่แรกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะกลับมาพบกับรายการ
ครับ
Real Review ที่ Dream Clinic กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งเป็นคุณพยาบาล
ค่ะสวัสดีค่ะเขมิกาดำเนินผลนะคะเป็นพยาบาลประจำวอร์ดศัลยกรรมผ่าตัดนะคะ
ซึ่งก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะเนาะเพราะฉะนั้นก็จะมีประสบการณ์เกี่ยวกับคนไข้ผ่าตัด
ประเด็นวันนี้ที่เราจะพูดถึงกันเลยก็คือเรื่องการทำศัลยกรรมเนาะอย่างไรให้ปลอดภัยคุณดี้เนี่ยเริ่มศึกษาการเสริมหน้าอกเนี่ยยังไง
อันดับแรกนะคะพอที่เริ่มสนใจเกี่ยวกับการเสริมหน้าอกเนี่ยนะคะก็จะเริ่ม search คลินิกที่แบบมีชื่อเสียงแต่ละที่แล้วบวกกับที่น้องสาวอะค่ะเขาเคยทำมาที่คลินิกนี้ก็
อืม
search เข้าไปแล้วก็ดูชื่อคุณหมอดูประวัติท่านนะคะแล้วก็ดูเอ่อไปตรวจเช็คกับทางแพทยสภาก็คือจะมีชื่อคุณหมอว่าเป็นศัลยแพทย์จบมาโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมีแบบรายละเอียดบอกไว้นะคะก็คือมีความน่าเชื่อถือนะคะสำหรับเว็บไซต์แพทยสภาที่สามารถเช็คได้เพราะว่าบางคลินิกอะค่ะเออก็ไม่แน่ใจว่าคุณหมอนะคะเขาจบมาโดยตรงทางด้านนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็คือถ้าไม่ได้จบมาโดยตรงอาจจะมีปัญหาหลังทำได้อะค่ะที่ก็กังวลเรื่อง
อืม อ๋อ
อื
นี้
ม
อ่าก็เพราะว่าในโรงพยาบาลก็จะมีแต่แพทย์ที่เป็นแพทย์เฉพาะทางเท่านั้นแหละที่สามารถผ่าตัดได้ซึ่งแพทย์เฉพาะทางถ้าจะเรื่องของการผ่าตัดเสริมหน้าอกเนี่ยก็คือเป็นสาขาศัลยกรรมตกแต่งนะครับอืม
ใช่ค่ะ
เรามีความกังวลอะไรบ้างไหม
ก็กังวลตั้งแต่เริ่มแรกเลยค่ะที่เริ่มมาปรึกษาว่าแบบเราจะได้ไซส์ที่พอดีขนาดพอดีคุณหมอเขาจะเลือกไซส์ให้เราพอดีตัวแบบที่เราชอบไหม
เห็นว่าอยากได้ไซส์ที่แบบไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมครับคุณดี้บอกว่าเอาแบบพอดีตัว
ใช่ ใช่ค่ะก็คือบอกแจ้งคุณหมอไปตั้งแต่แรกวันที่คุณหมอตรวจให้นะคะก็คือคุณหมอบอกว่าตรงนี้ตรงนี้ได้มากสุดเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็โอเค พอดีเลยกับที่คุณหมอเลือกให้เพราะว่าเราไม่ได้อยากได้ใหญ่เกินไปเราอยากได้ที่แบบ พอดีตัวใส่แล้วแบบใส่เสื้อผ้าแล้วดูโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะเดิมเนี่ยก็คือเนื้อตอนแรกก็ไม่ได้ไม่เยอะเนาะร่อง
ใช่
ร่องอกก็ดูห่างอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าเหมือนกระดูกหน้าอกนะสองข้างไม่เท่ากันด้วยนะครับข้างหนึ่งมันจะโนนด้านซ้ายมากกว่าจริงหมอก็เลยตัดใจใช้คนละไซส์เนื้อเดิมเนี่ยมีอยู่แค่ร้อยสามสิบซีซีต้องเสริมหน้าอกใต้กล้ามเนื้อไซส์ซิลิโคนที่วัดมาแล้วก็คือสองร้อยสามสิบห้ากับสองร้อยยี่สิบซีซีนะครับของ
ใช่
Motiva นะครับหรือว่าถ้าจะต้องการรุ่นพุ่งอ่ะหมอก็แนะนำว่ามันจะมีรุ่นแบบสองร้อยแปดสิบซีซีอะไรเงี้ยก็จะ ใหญ่ขึ้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะชอบแบบธรรมชาติหรือว่าเนินเยอะนิดนึงทรงพุ่งเนี่ยก็ต้องมาลองเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย ความชอบไม่เหมือนกันนะครับแต่คุณดี้บอกว่าเอาธรรมชาติแหละดีแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่า
คือว่าปกติจะใส่เสื้อประมาณว่าไม่ไม่ได้แบบ โชว์เน้นโชว์มากอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เน้นแบบธรรมชาติที่แบบเสื้อตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะคือไลฟ์สไตล์ปกติเราเป็นยังไงคะนอกเหนือจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือชอบไปเที่ยวท่องเที่ยวชอบแต่งตัวไปคาเฟ่อะไรอย่างงี้กับเพื่อนนะคะส่วนมาก
อืม
ก็คือ แบบเพื่อนส่วนมากนะคะก็จะมีหน้าอกแล้วคือเขาใส่อะไรก็จะแบบดูสวยดูดีไปหมดเลยเราก็แบบอยากที่จะแบบใส่อะไรแล้วดูสวยเหมือนเพื่อนดูดีเหมือนเพื่อนเลยอะค่ะก็เลยเลือกที่แบบเออตัดสินใจทำละกันอะไรอย่างเงี้ยตอนปรึกษาคุณหมอก็คือเลือก
อืม
Motiva อยู่แล้วก็คือมั่นใจในซิลิโคนของเขาด้วยค่ะจากที่เราศึกษามา
อืม
โมติว่าก็มานานนะเป็นสิบกว่าปีแล้วเนาะที่ที่อยู่ในท้องตลาดแล้วก็อย.รับรองแล้วก็เป็นซิลิโคนที่นิ่มแล้วก็ป้องกันพังผืดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
การป้องกันพังผืดของมันเนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนอายุการใช้งานอ่ะมันนาน
อืม
นานปกติก็คือนมมันก็จะไม่มีพังผืดจับมันก็จะเหมือนไม่ไม่แข็งอ่ะก็จะทำให้ใช้งานได้นานหลายสิบปีนะครับ
ใช่
การที่แบบเราจะเลือกเสริมหน้าอก ครั้งหนึ่งเนี่ยเราควรจะต้องดูอะไรบ้างในมุมมองของเรา
ค่ะก็คือ ได้คิดว่าก็ดูตั้งแต่ก่อนทำเลยนะคะคำการให้คำแนะนำก่อนทำตอนทำแล้วก็หลังทำสำคัญที่เราเคยเห็นมาค่ะว่าแบบคนไข้จะดูแบบ ช่วยเหลือตัวเองได้น้อยไปเลยอะไรเงี้ยเราก็มีความกังวลในการทำใช่ไหมเพราะเราไม่เคยทำกังวลว่าแบบ เราจะแบบกลับไปทำงานได้ไหมจะฟื้นตัวเร็วไหมจะมีแบบปัญหาอะไรหลังทำหรือเปล่าแบบที่เคยอ่านมาก็แบบมีนมแฝดนมแบบมีปัญหา มีติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นกังวลเป็นส่วนมาก
อ๋อ อ๋อ กลัวเจ็บอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะกลัวเจ็บเยอะกลัวแบบจะขยับแขนยกแขนอะไรอย่างเงี้ยได้หรือเปล่าได้ปกติไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วเป็นยังไงครับพอทำจริงๆแล้วเรื่องความเจ็บความบวมช้ำเป็นยังไงเอ่ย
ไปทำจริงๆแล้วก็คือ ก็คือตอนแรกก็คือหลังตื่นมาเนี่ยรู้สึกว่าหนักเฉยๆรู้สึกว่าไม่เจ็บไม่เจ็บเลยลุกจะแบบหน่วงๆลำบากหน่อยแต่ก็ไม่ได้ให้ความเจ็บแบบ เจ็บขนาดนั้นนะคะมันคือเป็นความเจ็บที่โอเคทนได้อยู่
อ่าเพราะว่าอันนี้ก็ทำใต้กล้ามเนื้อเนาะแต่ว่าก็ทำการยืดกล้ามเนื้อให้ดีแล้วก็
ใช่ ใช่
มีสองกล้องใช่ไหมครับเทคนิคสองกล้องก็จะ
ใช่ค่ะเป็นเทคนิคของคุณหมอโดยเฉพาะ
ก็จะทำให้มันหาไม่ไม่บอบช้ำมากหายเร็วนะครับแล้วก็มีสายสายระบายเลือด
ใช่มีสายระบายอันนี้ก็คือให้มันลดบวมลด
ลดช้ำลดบวมแล้วก็ป้องกันการที่อักเสบอะเนาะน้ำคั่งใช่ไหมครับ
ลดช้ำอะไรอย่างนี้ด้วย ใช่ค่ะ ใช่
นี่ตอนแรกก็บอกว่ากังวลเหมือนกันว่าใส่สายระบายแล้วมันจะติดเชื้อหรือเปล่า
พอทำที่แล้วก็คือโอเคคุณหมอให้คำแนะนำดีพี่ๆเขาดูแลดีแล้วก็แบบบอกวิธีการดูแลตัวเองการดูแลเดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตลอดระยะเวลาที่ทำเลยคือแบบทักไปถามได้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเจ็บไหมอ่ะมันมันถือไว้เนี่ยมันเจ็บไหมครับใส่จริง
ไม่เจ็บค่ะรู้สึกก็คือถือไปก็คือไม่เจ็บเลย
อืม
ก็คือแบบเป็นปกติมากก็แค่ต้องต่อคอยถือขวดไปด้วยเฉย
อืม
อ่าก็คือไม่ไม่ได้เจ็บอย่างที่เขาว่ากัน
ๆใช่ค่ะแล้วนี่ก็ใส่ไม่กี่วันด้วย
ติดเชื้อติดเชื้อไหมก็ไม่ได้ติดเชื้อ
ใช่ค่ะก็ไม่ได้ติดเชื้อ
ก็ไม่ แผลมันก็ดี
แผลก็ดี
การที่จะเจ็บไม่เจ็บจะติดเชื้อไม่ติดเชื้ออะไรอย่างนี้นะการถอดแล้วจะเจ็บหรือไม่เจ็บนี่ก็จริงมันขึ้นกับเทคนิคการใส่เทคนิคการวางเนาะถ้าการ
ใช่ ใช่ค่ะ
บางคนแบบใส่เออวางไม่ดีเนี่ยไม่มีเทคนิคจริงๆแล้วการติดเทปการเย็บแผลเนี่ยมันไม่ดีเนี่ยมันก็ก็เจอว่ามันมันจะเจ็บเวลาใส่
อืม
ถือไปถือมาก็เจ็บถือไปถือมาก็ติดเชื้อ
อื
เชื้อเข้าแต่ว่าที่ดรีมคลินิกก็มีเทคนิคการทำให้มันไม่เจ็บอะ
ม อืม
วางตำแหน่งให้มันดีการเย็บให้มันดีการติดเทปให้มันดีให้มันแบบซีลจนปลอดเชื้ออย่างเงี้ยนะครับที่ดรีมคลินิกก็เจ้าหน้าที่เราดูแลดีตลอดเพราะฉะนั้นก็เรื่องเจ็บเรื่องติดเชื้ออะไรเงี้ยก็ปลอดภัยไม่ไม่มีแน่นอนนะครับอืม
ค่ะ แล้วอย่างเห็นบอกว่าคุณดี้เนี่ยมีเวลาในการพักฟื้นเนี่ยประมาณสิบวัน
ใช่
อืมถือว่าเป็นเวลาที่พอเพียงไหมกับการที่เราพักฟื้นแล้วกลับไปทำงานต่อเลย
นี่มีความรู้สึกว่าสิบวันนี้พอนะคะก็คือขนาดนี้ออกออกจากบ้านทุกวันเลยนะคะ
อืม
แบบแต่ว่ารู้สึกว่าแบบ คือน่าคุณหมอน่าจะทำดีมากๆเลยค่ะจะทำให้เราแบบกลับมาใช้ชีวิตได้ไวได้ปกติกลับมาทำกิจวัตรประจำวันได้แบบไวมากหลังจากสิบวันก็คือกลับไปทำงานก็ทำงานได้ปกตินะคะก็คือถ้ามีปัญหาอะไรก็คือทักไปถามได้ตลอดเลยว่าแบบเออเรารู้สึกอย่างนี้เรามีอาการอย่างเงี้ยมันผิดปกติมากไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
คุณหมอกับพี่ๆเขาก็จะให้คำแนะนำดีมากคุณ
ม เรามีการระมัดระวังตัวเองยังไงบ้างในการที่แบบพอหลังสิบวันแล้วเรากลับไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ ไม่ยกของหนักอะไรประมาณเนี้ยค่ะไม่ออกแรงเยอะแล้วก็แบบ ถนอมแบบ ร่างกายให้มากที่สุดอะค่ะระหว่างทำแล้วก็อะไรที่แบบเลี่ยงได้ก็เลี่ยง
อ่าอย่าเพิ่งไปออกกำลังกายเยอะอย่าเพิ่งทำงานหนักอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าเหมือนแผลเหมือนเราตัดไหมไปแล้วแต่บางทีมันก็คือมันยังไม่ได้หายดีข้างในอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ข้างในนี่มันจะหายจริงก็คือ สามถึงสี่ สัปดาห์โน่นน่ะฉะนั้นช่วงแรกนี่อย่าอย่าไปคิดว่าแบบเราสตรองหายดีกว่าคนอื่นแน่นอนพอไม่เจ็บเนี่ยก็กลายเป็นว่าขยับเยอะเกินไปกลายเป็นอักเสบน้ำคั่งอะไรขึ้นมา
อ่า
ก็ต้องมารักษาเรื่องพังผืดเรื่องน้ำคั่งอีกเนาะ
อืม
ฉะนั้นก็หลังทำหน้าอกเนี่ยต้องมีเวลาที่จะพักฟื้นแล้วก็ดูแลตัวเองนิดนึงเนาะอย่าเพิ่งแบบทำงานบ้านไปเดินช้อปปิ้งทำงานนั่งโต๊ะได้แต่ว่างานที่แบบต้องเดินไปเดินมาใช้แรงยกหนักๆเงี้ยคงไม่ไม่ดีทำงานบ้านนี่ก็ไม่ไม่ดี
ขับรถอะไรอย่างนี้เนาะ อืม
ครับ
โอเคแล้วในเรื่องของการติดตามผลหลังทำอย่างเงี้ยคุณดี้มีมุมมองยังไงบ้าง
นี่คิดว่ามีความสำคัญมากเลยนะคะหลังทำก็คือจะต้องแบบให้คุณหมอแบบใกล้ชิดคุณหมอหน่อยอะค่ะว่าแบบหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์มาดูทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูว่าแบบมีความผิดปกติอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอเขาก็จะแบบ บอกแนะนำว่าต้องเสริมอะไรทานยาอะไรเพิ่มหรือแบบวิตามินอะไรที่แบบช่วยลดการอักเสบช่วยลดผังผืด
แต่ละคนก็ใช้โดสไม่เหมือนกันนะจริงๆแล้วฉะนั้นก็ต้องมาตรวจกับหมออยู่เรื่อยๆบางคนมีน้ำข้างมากกว่าคนอื่นเพราะว่าร่างกายไม่ได้แข็งแรงมากก็ต้องรักษาทิ้งไม่ได้แน่นอนถึงจะระยะยาวก็หมอก็ยังนัดมาตรวจเพราะว่าจะได้ดูว่าแผลเรานูนหรือเปล่าพังผืดเราขึ้นหรือเปล่าแล้วก็ทรงเนี่ยยังดีอยู่หรือเปล่าเนาะมีการเคลื่อนของซิลิโคนไปในตำแหน่งที่ไม่ต้องการหรือเปล่าเราก็สามารถที่จะย้ายกลับมาหรือใส่บราที่มันพิเศษที่มันจะดันกลับมาในตำแหน่งปกติได้
ตอนนี้ผ่านมากี่เดือนแล้วนะคะ
สี่เดือน
สี่เดือน
สี่
อืม
ได้
เดือนไลฟ์สไตล์ของตัวเองอ่ะมันเปลี่ยนแปลงไปไหม
ส่วนตัวคิดว่า happy ขึ้นนะคะเพราะรู้สึกว่าจะใส่อะไรก็ได้ตามใจเราและเราเหมือนแบบผู้หญิงปกติที่แบบมีหน้าอกในขนาดปกติไซส์พอดีตัวไม่ใหญ่จนแบบไม่ใหญ่จนเกินไปเลยอะค่ะแล้วก็แบบไม่เล็กจนเกินไปก็รู้สึกว่าแบบมันพอดีตัวเหมือนแบบมันมากับเราตั้งแต่แรกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมในเรื่องของความ
โอ้ ดูรู้สึกเหมือนเหมือนกลืนกับกับร่างกายเราไปแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณหมอมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมไหมครับ
ต้องมาวัดให้ดีอะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยความต้องการมากน้อยไม่เท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นต้องมาลองด้วยตาตัวเองอย่างที่คุณดี้มาวัดหมอก็ให้ option ทางเลือกว่าจะใช้ทรงไหนรุ่นไหนแล้วก็
ใช่ค่ะ
ลองซิลิโคนซ้ายกับขวาเนาะเพราะว่าหน้าอกคนเราซ้ายกับขวามันไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
ก็เลยใช้คนละไซส์ก็ต้องมาลองดูว่าเออไซส์ไหนที่มันจะพอดีกับทางซ้ายพอดีกับทางขวาก็ลองด้วยตาตัวเองใส่ชุดลองอย่างเงี้ยนะมันก็จะได้ตรงกับความต้องการของเรามากที่สุด
อยากให้คุณดี้ฝากส่งท้ายแล้วกันในฐานะที่ตัวเราเองเนาะเป็นบุคลากรทางการแพทย์คนหนึ่งเนาะ
basic เริ่มต้นเลยเราก็ต้องเลือกคุณหมอก่อนนะคะว่าคุณหมอที่แบบเฉพาะทางจริงๆแบบก็จะ search ชื่อคุณหมอในแพทยสภาอย่างที่ดีทำนะคะก็คือไปอ่านประวัติคุณหมอว่าแบบคุณหมอจบมาด้านนี้โดยเฉพาะไหมนะคะก็หลังจากนั้นมาที่ก็เลือกคลินิกเลือกเลือกคุณหมอก็มาเลือกคลินิกเลือกเทคนิคที่คุณหมอทำนะคะว่าคุณหมอใช้เทคนิคอะไรแล้วก็ดูรีวิวว่าแบบคุณหมอเขาดูตั้งแต่ต้นเรื่องการวัดแบบวัดแบบละเอียดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือที่นี่คุณหมอเขาก็คือวัดให้แบบละเอียดเลยว่าแบบไซส์ไหนพอดีได้มากสุดแค่ไหนมันจะเกิดปัญหาอะไรไหมหรือว่าแบบต้องเสริมอะไรตรงไหนไหมเพื่อที่ให้ออกมาแบบดูดีและธรรมชาติเป็นทรงมากที่สุดอะค่ะก็เลือกเทคนิคห้องผ่าตัดที่เป็นแรงดันบวกใช่ไหมคะ
อ่าอ่าฮะ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนจะลดการติดเชื้อเทคนิคการทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถช่วยได้
อ่า เทคนิคการทำก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการหยุดเลือดให้ดีแล้วก็เทคนิคที่มันปลอดเชื้อ
อืม
ใช่ค่ะ
เทคนิคการส่องกล้องอย่างเงี้ยนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการดมยาสลบอ่าก็ต้องมีวิสัญญีใช่ไหมครับต้องต้องดมยาสลบจริงๆอ่ะไม่ใช่เหมือนใส่ให้ยาชาหรือยาเบลออ่าแล้วก็หลังทำก็ต้องมี
อืมใช่ค่ะอันนี้ก็สำคัญ
พยาบาลที่คอยดูแลหลังผ่าตัดเนาะอันนี้สำคัญอีกอันหนึ่งนะเพราะว่าหลังทำไม่มีไม่มีใครดูแลอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดปัญหาได้ของเราก็มีห้องพักฟื้นที่มาตรฐาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ที่นี่ก็คือมีทั้งคุณหมอผ่าตัดคุณหมอวิสัญญีคุณพยาบาลก็คือมีครบหมดในการดูแลก่อนหลังขณะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหมดเลยก็คือไว้ใจได้มากค่ะ
หนึ่งสองปีมาเนี้ยในยุคโควิดเนี่ยทางของ Dreamclinic เราก็มีทั้งมาตรการการตรวจโควิดเนาะ
ตรวจสักสองครั้งอยู่เหมือนกันนะทั้งช่วงวันปรึกษาแล้วก็ช่วงก่อนผ่าตัดอีกทีหนึ่งเงี้ยนะครับก็ก็มั่นใจได้แหละครับว่าไม่ไม่จะไม่ติดเชื้อแน่นอนนะครับ
อืม อืม สำหรับวันนี้นะคะใครที่สนใจอยากจะทำหน้าอกเนาะแล้วก็ยังศึกษาอยู่นะคิดว่าข้อมูลของคุณดีเนี่ยก็คือแบบเป็นพยาบาลมาบอกเองเลยว่าเราควรจะทำยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมั่นใจได้ในระดับหนึ่งแล้วเนาะว่าการเสริมหน้าอกที่ปลอดภัยควรจะศึกษาแบบไหนแล้วก็วิธียังไงนะคะยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณดีแล้วก็คุณหมอทรงยศมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinic นะครับ Dreamclinic ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinic นะครับ ขอบคุณครับ